สวัสดีครับพบกับช่อง Sport News TDED เช่นเคยแหล่งรวมข่าวสารลูกหนังฟุตบอลที่คุณรักไปที่นี่วันนี้ขอเสนอข่าว Kevin De Bruyne เสียใจแต่ก็เข้าใจได้ Kevin De Bruyne จอมทัพวัย 33 ปีของแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดใจแบบตรงไปตรงมาหลังทราบข่าวว่าจะไม่ได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่จากต้นสังกัดที่อยู่มานานเกือบ1ทศวรรษยอมรับว่ารู้สึกช็อกแต่เข้าใจในการตัดสินใจของสโมสรพร้อมยืนยันรับสภาพร่างกายยังเล่นฟุตบอลระดับสูงได้อีกหลายปี Kevin De Bruyne กองกลางแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอมรับว่ารู้สึกตกใจนิดหน่อยที่สโมสรแจ้งกับตนว่าจะไม่ได้รับสัญญาฉบับใหม่และเตะชาวเบลเยียมเหลือสัญญากับแมนซิตี้จนถึงจบฤดูกาลนี้เท่านั้นซึ่งตลอดช่วงหลายเดือนก่อนหน้านี้มีการตั้งประเด็นกันว่าเขาจะได้รับสัญญาฉบับใหม่หรือไม่จนเมื่อไม่กี่วันเดอะบรอยน์ก็ออกมาบอกเองว่าช่วงเวลาของตนกับเรือใบสีฟ้ามาถึงตอนอวสานแล้วแข้งวัย 33 ปีเผยว่าต้องยอมรับว่าผมรู้สึกช็อกนิดหน่อยพวกเขาไม่ได้ยื่นข้อเสนอให้ผมเลยตลอดทั้ง1ปีที่ผ่านมานี้และสโมสรก็ตัดสินใจแบบนั้นแน่นอนว่าผมแปลกใจนิดหน่อยแต่ผมก็ต้องยอมรับมันโดยดีถ้าให้พูดกันตามตรงก็ต้องบอกว่าผมคิดว่าตัวเองยังเล่นในระดับนี้ไหวเหมือนที่ผมทำได้ในทุกวันนี้แต่ผมเข้าใจดีว่าสโมสรจำเป็นต้องทำการตัดสินใจแบบนี้ผมต้องรอประมาณครึ่งสัปดาห์หลังจากที่รับแจ้งจากสโมสรว่าจะไม่ได้รับสัญญาฉบับใหม่กว่าที่จะออกมาพูดในโลกออนไลน์และมันไม่ใช่ความรู้สึกที่ดีเลยตอนนั้นครอบครัวของผมไม่ได้อยู่ทั้งบ้านพวกเขาไปเที่ยวดังนั้นมันเลยเป็นสถานการณ์ที่แปลกนิดหน่อยแต่มันก็แก้ไขอะไรไม่ได้แล้วล่ะถ้าเทียบกับตอนที่ผมรู้สึกว่าเรื่องนั้นมันไม่จริงไม่มีใครรู้เลยมันก็ต้องบอกว่าผมผ่อนคลายมากขึ้นในตอนนี้ที่ได้บอกถึงเรื่องนี้กับทุกคนทั่วโลกตอนแรกคุณไม่รู้เลยว่าจะทำไงดีในสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยอารมณ์แบบนั้นตอนนั้นอยู่กับทุกคนรวมไปถึงรู้ว่าจะรับมือกับมันยังไงตอนที่อยู่สโมสรแต่พอได้เปิดเผยถึงเรื่องนั้นแล้วผมก็รู้สึกดีและคนก็ได้เห็นว่าผมเป็นยังไงผมพยายามทำหน้าที่อย่างดีที่สุดและผมพยายามที่จะช่วยทีมเก็บแต้มให้ได้มากที่สุดผมชอบเล่นฟุตบอลก็ประมาณนั้นแหละเอาละครับชอบกดไลค์แชร์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ช่อง Sport News TDED ของเราด้วยสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ